ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ ที่ไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระสมเด็จพระมหาสังฆราชเจ้า ปุ่น ปุณณสิรินะครับ หรือที่โดยทั่วไปมักจะเอ่ยพระนามท่านในนาม สมเด็จป๋า นะครับ วัดโพธิ์ท่าเตียง หรือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคารามนะครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ วัดโพธิ์ท่าเตียง นะครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เมื่อครั้งที่ย้ายเมืองหลวง นะครับ จากฝั่งธนบุรีมาฝั่งพระนครนะครับ นะครับ เรื่องราวของวัดโพธิ์ท่าเตียน แล้วยังไปเกี่ยวข้องกับวัดอรุณราชวรวิหารหรือวัดแจ้งนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพที่ตีกันจน นะครับ อาณาบริวารแถวนั้น ราบ นะครับ ราบเรียบนะครับ จนเรียกกันว่าท่าเตียนนะครับ มาวันนี้นะครับ เราก็จะมาบอกกล่าวเล่าถึงที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องเกี่ยวกับมงคลวัตถุหรือวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยนะครับ สมเด็จพระสังฆราช ปุ่น ปุณณสิริหรือสมเด็จป๋านะครับ ได้แก่ สมเด็จแสนนะครับ สมเด็จแสนนะครับ สมเด็จแสนเป็นพระพิมพ์นะครับ ที่จัดสร้างเนื่องในโอกาสที่พระองค์ท่านได้รับ พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมาเป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้น สมเด็จที่สมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับ จัดสร้างกันเมื่อ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ก็ผ่านมาการเวลาผ่านมาเนิ่นนาน นะครับ ถึง ห้าสิบสี่ ปี นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระ เก่าที่มีอายุครึ่งค่อนคนนะครับ ครึ่งค่อนคน นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ สมเด็จป๋าได้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ เพราะในครั้งนั้นสมัยนั้นนะฮะ การจัดสร้าง สมเด็จแสนนะครับสร้างเพื่อแจกนะครับแจกฟรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นของฟรีก็มีในโลกนะครับแจกขึ้นเป็นที่ระลึกนึกถึงกันนะครับในวาระโอกาสที่ได้เลื่อนพระราชทานสมณศักดิ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีประวัติศาสตร์ในการสร้างนะครับที่ไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ นางพญาวัดโพนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่านางพญาบะนางพญาวัดโพนะครับปรากฏ ชื่อเสียงนะครับ เป็นพระกุพระเก่าพระโบราณที่มามีมาแต่ครั้งสมัยอยุธยามากรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็มาพบเห็นเจอเจอกันอยู่ใต้ฝ้าเพดานโบสถ์ของวัดโพนะครับท่าเตียน นะครับก็ทำให้ ได้รับความนิยมกันในวงการพระเครื่องนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง มงคลวัตถุนะครับ ที่ จัดสร้างกันในครั้งนั้นสมัยนั้นนะครับก็โดยกล่าวกันตามประวัติว่านะครับ เนื้อหามวลสารส่วนผสมนะครับในการนำมาจัดชาจัดสร้างสมเด็จแสนก็คือ นะครับ ผงวัดปากน้ำของหลวงพ่อสด นะครับ นะครับหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะครับ พระเทพ มงคลมุนีนะครับ หลวงพ่อสดจันทรังสีนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะฮะก็มีส่วนผสมนะครับ มาจากดอกไม้ธูปเทียนมาจากเกสรดอกไม้นะครับ ต่างๆนานาร้อยแปดนะครับ มาลัยดอกไม้ที่เป็นการบูชาองค์พระผงธูปนะครับผงวิเศษต่างๆนะครับ เนื้อหามวลสารกระแสเชื้อนะครับที่ไปคาบเกี่ยว นะครับเกี่ยวพันกับหลายสำนักนะครับเพราะถือว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะครับเป็น สมเด็จพระราชาคณะดังนั้นเนื้อหามวลสารก็จะไปคาบกับของวัดระฆังโฆสิตารามซึ่งอยู่คนละฟากฝั่งกัน นะครับ ผงวิเศษของวัดอรุณราชวรวิหารอย่างเงี้ยนะครับผงวิเศษนะครับ ของวัดสุทัศน์เทวรารามนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระที่มีเนื้อหามวลสารนะครับที่มากมายนะครับ นะครับขนาดองค์นะครับขนาดองค์ในการจัดสร้างก็ประกอบกันด้วยสองพิมพ์ นะครับสองพิมพ์นะครับก็คือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็ขนาดฐานนะครับ ขนาดฐานเนี่ยนะฮะขนาดฐานเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับเป็นปางพระพุทธ นะครับปางสมาธิประทับนั่งอยู่บนฐานบัวหงายนะ นะครับขอบองค์พระเนี่ยนะฮะจากมุมล่างเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยนะ นะครับ ความกว้างก็ประมาณที่ยี่สิบห้ามิลลิเมตรความสูงอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะฮะสำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับความหนาขอบสามมิลนะครับความหนารวมองค์พระก็ประมาณห้ามิลหรือถึงหกมิล นะครับถามว่าทำไมถึงห้ามิลถึงหกมิลถ้าวัดตรงข้างล่างฐานล่างก็จะประมาณห้ามิลถ้าวัดตรงพระอุระหรือพระอกเนี่ยนะก็จะประมาณหกมิลนะครับ วัดอยู่ตรงพระพักตร์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าวัดขอบองค์พระก็จะประมาณสามมิล นะครับสำหรับไซซิ่งหรือขนาดของ พิมพ์เล็กสมเด็จแสนพิมพ์เล็กนะฮะฐานนะครับก็คือประมาณ นะครับยี่สิบมิลลิเมตรนะฮะความสูงนะครับจากฐานถึงยอดปลายแหลมองค์พระเนี่ยนะฮะก็ประมาณอยู่อยู่ที่ยี่สิบสามมิลลิเมตรความหนาเท่ากันนะฮะก็คือเป็นพระที่ มีลักษณะกดจากโรงงานต้องบอกอย่างนี้ นะครับเป็นพระลักษณะที่เขากดจากโรงงานเพราะจำนวนอย่างละ หนึ่งแสนองค์นะครับจำนวนอย่างละหนึ่งแสนองค์นะครับ นะครับ จัดสร้างไว้สำหรับแจกนะฮะก็อย่างที่บอกเป็นที่ระลึกสำหรับพิมพ์ใหญ่สำหรับผู้ชาย พิมพ์เล็กก็สำหรับ เด็กสตรีนะครับเด็กเล็กและสตรีนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการจัดสร้างนะฮะครั้งนั้นเนี่ยถือว่านะครับถือว่า ได้รับกระแสความศรัทธานิยมเพราะว่าให้ผู้คนไปรับที่วัด โพธเตียน นะครับก็ไปเข้าแถวต่อคิวกันผู้คนก็มากมายนะครับจากคำบอกเล่าต้องบอกอย่างนี้ผมคำบอกเล่าเพราะว่าในเหตุการณ์วันนั้นผมเกิดไม่ทันเกิดทันแต่ยังเด็กเป็น ไม่สามารถที่จะไปรับได้ นะครับไม่ได้ติดตามพ่อแม่ไปรับก็จะ มีข้อกำหนดในการให้รับก็คือให้ปิดทองอยู่ครึ่งฐานที่องค์พระตรงนี้ให้รับและปิดทอง นะครับสำหรับบูชานะฮะสำหรับองค์ที่เห็นเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกกล่าวกันงี้ว่าเป็นองค์ที่เรา นะครับพบเห็นเจอเจอกันอยู่ในวงการพระเครื่องนั่นแหละนะครับ ก็ ไปไล่หาเก็บเอากันทีหลังนะครับ ก็กล่าวกันว่านะฮะก็พระชุดนี้ก็น่าจะมีเหลือตกค้างอยู่ในช่วงสัก สักสามสิบปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่มูลนิธิของสมเด็จพระสังฆราชปุ่นปุณณสิรินะฮะก็ก็ไปมีการพบเห็นเจอเจอกันอยู่เป็นจำนวนมากนะฮะ นะครับ ก็ได้มีการ ออกให้เช่าบูชากัน ในภายหลังหรืออย่างไรเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะ แต่ทราบว่ามีการพบเห็นเจอเจอว่ามีการตกค้างอยู่ที่มูลนิธินะครับ นะครับการจำ การจำแนกแจกจ่ายพิมพ์นะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะฮะก็จะสับสนระหว่างสมเด็จแสนนะครับสมเด็จแสน นะครับสมเด็จนครหลวงนะครับแล้วก็สมเด็จทรงฉัตรให้ดูด้านหลังนะครับสมเด็จแสนด้านหลังจะเป็นลายใบโพนะครับลายใบไม้นี่แหละครับแต่เป็นลายใบโพนะฮะด้านหลังก็จะเป็นลายใบโพ นะครับก็ถือว่า แยกแยะกันง่ายนะฮะและแยกแยะกันง่ายนะครับสำหรับสมเด็จ นะครับนครหลวงนะครับนครหลวงก็จะเป็นลักษณะพระพิมพ์สามเหลี่ยมเหมือนกันลักษณะทรงฉัตรสมเด็จทรงฉัตรก็จะเป็นอีกพิมพ์ลักษณะหนึ่งแต่ทรงฉัตรด้านหลังเนี่ยจะมี จะมีลักษณะฉัตรสามชั้นอยู่ด้านหลังอ่ะไว้ไว้เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันอีกสองพิมพ์นะครับอีกสองพิมพ์วันนี้ก็แนะนำสมเด็จแสนก่อน นะครับ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับสำหรับรายละเอียดเนื้อหาประวัติของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะผมเคยได้กล่าวกันไปอย่างคร่าวๆอย่างย่นย่อแล้วในครั้งที่แล้วนะฮะถ้าอยากทราบก็ไปตามหาเอานะครับไปตามหาอยู่ในคลิป นะครับวันนี้ก็มาบอกกันนะฮะเกี่ยวเรื่องพระพิมพ์ที่ท่านจัดสร้างเอาไว้นะฮะ ให้ได้ติดตามหากันนะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับ ก็ถือว่าเขามี บันทึกเอาไว้นะครับบันทึกเอาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังเพราะสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่โด่งดังมากนะครับ ก็มีการพาดหัวนะครับพาดหัวเชิญชวนหรือเป็นการประกาศ นะครับลงในหนังสือพิมพ์ รายวันต้องบอกงี้นะฮะทั้ง น่าจะสมัยก่อนก็มีแต่ไทยรัฐกับเดลินิวส์นะฮะ นะครับหนังสือพิมพ์เล่มอื่นก็ ไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีอย่างในเช่นปัจจุบันนี้มีอยู่หัวสองหัวที่เราอ่านกัน นะครับก็ไทยรัฐกับเดลินิวส์นะครับ นะครับ ก็ถือว่าในครั้งนั้นเนี่ยนะฮะการจัดสร้างเนี่ย ในเป็นวาระพิเศษอ่ะต้องมีอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับท่านเลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จ สมเด็จพระวรรณรัตน์ด้วยแล้วออกเมื่อวันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองพอดีวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมเนี่ยนะฮะ เป็นวันครบรอบนะครับครบรอบวันเกิดนะครับเอามาแจกในวันนั้นนะครับเอามาแจกในวันนั้น นะครับ แต่พระเนี่ยสร้างสร้างกันตั้งแต่เมื่อครั้งได้เลื่อน สมณศักดิ์ชั้นยศที่สมเด็จพระวรรณรัตน์นะก็คือวันที่ห้าธันวาคมนะครับอีกปีหนึ่งก็คือ ตามตามพระประวัตินะครับก็เอามาแจกในวันเกิดของท่านนั่นเองนะครับวันที่ฉลองสมโภชอายุครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ก็ดูพิมพ์เล็กนะครับ นะครับพิมพ์เล็กก็ ย่นย่อพิมพ์ลงมานะครับ ขนาดก็ย่นย่อลงมานะครับดังนั้นผมก็บอกขนาดบอกรายละเอียดนะขนาดองค์ใหญ่เท่าไหร่องค์เล็กไปแล้ว นะครับอ่ะมาถึงพระเกจิคณาจารย์นะครับมาถึงพระเกจิคณาจารย์ที่ร่วมกันพุทธาภิเษกนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ นะครับ พระราชสังวราพิมลนะครับหรือที่ทราบกันดีด้วยไปในนามหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนนะครับ นะครับหลวงพ่อทองอยู่ยโสนะครับวัดใหม่หนองพระองค์อย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อเงินยันทสุวรรณโนนะฮะวัดดอยหอมหลวงปู่ทูบเขมสิรินะครับวัดแคนางเลิ้ง นะครับ พระวิสุทธิ วงศาจารย์ ผมก็จะติดว่าพระธรรมวงศาจารย์อยู่เรื่อยแล้วพระวิสุทธิธรรม พระวิสุทธิวงศาจารย์ก็ หลวงพ่อเสงี่ยม นะครับจันทสิริก็ของวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับก็ต่อมาก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์ชั้นยศที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่นั่งปกปลุกเสกนะครับ นะครับหลวงพ่อแพรเขมังกะโลนะครับวัดพิกุลทอง หลวงพ่อมุ้ยนะครับหลวงพ่อมุ้ย พุทธลักขิโตนะครับสามชุกดอนไร่สุพรรณบุรีนะฮะก็ขาดไม่ได้ นะครับเพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเดียวกับสมเด็จ นะครับสมเด็จ สมเด็จป๋านะครับ นะครับเรื่องราวเนี่ยถือว่า ได้บันทึกเรื่องราวเอาไว้เป็นประวัติประวัติศาสตร์นะครับก็ถือว่าเรานะครับได้มาย้อนหลัง นะครับย้อนหลัง นะครับ สำหรับพุทธศิลป์ก็คงยังไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายนะฮะก็ดังที่เห็นอยู่ถือว่ามีเอกลักษณ์นะครับมีเอกลักษณ์นะครับมีเอกลักษณ์อยู่ในตัวตนของ พระพุทธศิลป์เองนะครับอ่ะผมขยายเอาใช้รูปนี้ นะครับ นะครับใช้รูปนี้ นะครับ ก็ถือว่าเป็น พิมพ์สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็ถือว่าประทับนั่งเป็นพิมพ์พระพุทธปางสมาธิประทับนั่งอยู่บนฐานบัวหงาย นะครับบัวหงายห้ากีบซึ่งก็มีความสมาความ ความหมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะฮะพระอุระใหญ่นะครับ นะครับ พระองค์ชลูดนะครับก็ดูนะฮะการวางแขนวาง นะครับ พระพักตร์นะครับพระพักตร์ก็เป็นดังผลมะตูมนะฮะมีพระกันยาว พระเกศยอดโมลีเป็นทรงเจดีย์ทรงแหลมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกพระหนึ่งที่ถือว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับถือว่าเป็นของดีราคาถูก นะครับ นะครับหรืออาจจะเป็นของดีที่หลุกที่ถูกลืมเลือนกันไปแล้วก็ได้ในปัจจุบันเพราะไม่ค่อยได้พบเห็นจะเจอกันแล้ว นะครับก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้หยิบยกเรื่องราวย้อนเกร็ด ย้อนรอยประวัติศาสตร์ นะครับ มาให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับก็ถือว่า เป็นของเก่าแล้วในปัจจุบันนี้เพราะอายุผ่านมาผ่านกันเวลามาถึงห้าสิบสี่ปีนะครับห้าสิบสี่ปี นะครับถ้าพบเห็นเจอเจอราคาไม่แพงนะครับก็น่าจะอยู่ในหลักร้อยต้นๆนะฮะ นะครับหลักร้อยต้นๆนะครับเพราะเป็นพระที่แทบจะมีอยู่ในทุกบ้านมีเยอะ นะครับสมัยนั้นสมัยก่อนสร้างกันถึงแสนองค์เนี่ยเยอะมากมายก็เลย นะครับ เป็นของดีราคาถูกไปนะครับแล้วก็เป็นของฟรีก็มีในโลกก็เลยทำให้ในปัจจุบันเนี่ยราคา ไม่ค่อยกระเตื้องต้องบอกอย่างนี้ไม่ค่อยกระเตื้องแต่วันนี้ที่หยิบยกขึ้นมาก็เพื่อให้ได้ นะครับ อนุรักษ์รักษากันไว้นะครับเพราะต่อไปในวันข้างหน้าก็คงจะ หายากยิ่งขึ้นนะครับหายากยิ่งขึ้นเพราะว่าอายุเท่ากับครึ่งคนไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นนะครับผมก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วครั้งคราวหน้านะฮะเรายังจะติดค้างกันอยู่ก็คือเรื่อง สมเด็จนครหลวงนะครับเราก็ยังมาพูดถึงสมเด็จนครหลวงนะครับเราจะมาพูดถึง สมเด็จทรงฉัตรนะครับสมเด็จทรงฉัตรซึ่งจะต้องมีรายละเอียด ปลีกย่อยออกไปอีกนะครับปลีกย่อยออกไปอีกแล้วเราจะหยิบยกข้อมูลเหล่านั้นนะมา เป็นเรื่องลับลวงพรางมาบอกให้กันฟังนะ นะครับ สำหรับในข้างข้างหน้านะครับเราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกเก่าเล่าถึงที่เป็นการบอกเก่าเล่าเรื่อง ที่ไปมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพระเกจิคณาจารย์องค์ใดนะฮะ ก็ขอให้ได้ติดตามกัน ขอให้ได้ติดตามกัน นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะต้องนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสรุปสุดท้ายก็คือต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ